ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม .2 นะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ พระไตรปิฎกและก็พุทธศาสนสุภาษิตซึ่งเป็นหน่วยที่4นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็มีอยู่ด้วยกันอยู่2ข้อนะครับนักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างและสาระสังเขปของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ของศาสนาที่ตนนับถือได้นะครับ2ก็คืออธิบาย ธรรมคุณและข้อธรรมสำคัญในกรอบของอริยสัจ4หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดได้นะครับ สำหรับโครงสร้างและสาระของพระไตรปิฎกนะครับความหมายและความสำคัญของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกแปลว่าคัมภีร์3เพราะปิฎกแปลว่าคัมภีร์นะครับพระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์ที่บรรจุเกี่ยวกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาแบ่งเป็น3ส่วนได้แก่พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละ ส่วนนะครับว่ามีความหมายและเป็นอย่างไรกันนะครับ ในส่วนของความหมายและความสำคัญของพระไตรปิฎกนะครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะครับพระพุทธองค์ก็มิได้เรียกคำสั่งสอนของพระองค์ว่าพระพุทธศาสนาแต่เรียกว่าพรหมจรรย์บ้างหรือธรรมวินัยบ้างหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็นิยมเรียกคำสั่งสอนของพระองค์ว่าพระธรรมวินัยนะครับในการสืบทอดคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ในอดีตเนี่ยกระทำโดยการท่องจำนะครับกระทั่งเมื่อประมาณพ.ศ. 450 นะครับได้มีการจารึกพระพุทธวจนะลงเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นภาษาบาลีในเมืองไทยก็จะมีการตีพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีด้วยภาษาไทย ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่8นะก็เริ่มมีการแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็มีตีพิมพ์ครั้งแรกเป็นการฉลอง 25 พุทธศตวรรษนะครับอันนี้คือความเป็นมา ส่วนในปัจจุบันนะครับพระไตรปิฎกก็ทำเป็นแผ่นซีดีโรมใช่ไหมครับผลิตโดยสถาบันต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับทำให้สะดวกในการค้นคว้ามีการเผยแพร่ลงไปในเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอีกเป็นจำนวนมาก ทีนี้เราก็สามารถที่สืบค้นได้โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้อย่างสะดวกสบายนะครับอันนี้คือเป็นความหมายถ้านักเรียนอยากรู้ก็เข้าไปศึกษาค้นคว้าได้นะครับ มาดูหมวดแรกครับเรียกว่าพระวินัยปิฎกนะครับพระวินัยปิฎกก็คือส่วนที่ว่าด้วยสิกขาบทและก็ศีลของภิกษุและภิกษุณีแบ่งเป็น3หมวดย่อยๆนะครับหมวดแรกคือสุตตวิภังค์นะฮะคือส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของศีลและพระปาติโมกข์นะครับขันธกะก็คือส่วนที่ว่าด้วยสังฆกรรมพิธีกรรมวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ก็อยู่ในหมวดนี้ ปริวารก็คือส่วนที่สรุปข้อความหรือคู่มือพระวินัยปิฎกนะครับคือจะแยกเป็นหัวข้อแต่ละประเด็นแต่ประเด็นก็ไปเพื่อสะดวกในการไปศึกษานะเช่นถ้านักเรียนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับศีลนักเรียนก็จะไปดูที่หมวด สุตตวิภังค์นะครับอันนี้คือสะดวกสบายนะครับ ทีนี้มาดู หมวดที่2คือพระสุตตันตปิฎกพระสุตตันตปิฎกก็คือส่วนที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ท่านทรงแสดงแก่บุคคลต่างๆซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่5นิกายนะครับ5นิกายคือกลุ่มนั่นเองนะครับ ทีฆนิกายก็คือหมวดที่ประมูลสูตรขนาดยาวนะฮะมารวมอยู่ร่วมด้วยกันนะครับมัชฌิมนิกายก็คือหมวดที่ประมูลสูตรขนาดปานกลางนะครับคือไม่ยาวหรือไม่สั้นเกินไปอยู่ในกลุ่มนี้ นะกลุ่มที่3คือสังยุตตนิกายก็คือเป็นหมวดที่ประมูลสูตรโดยจัดกลุ่มตามเนื้อหาเช่นกลุ่มสัจจะนะครับเรียกว่าสัจจะสังยุตนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคืออังคุตระนิกายนะก็คือหมวดที่ประมวลหมวดธรรมจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับสุดท้ายคือขุททกนิกายคือหมวดที่ประมวลเรื่องเบ็ดเตล็ดต่างๆที่ มีได้รวบรวมไว้ใน4นิกายข้างต้นมีอยู่ทั้งหมด5ประเภทนะครับคือแบ่งเป็นย่อยๆเพื่อที่ว่า เราจะได้สะดวกในการค้นหานะครับเป็นแยกเป็นกลุ่มไปนะครับ อีกสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระอภิธรรมปิฎกนะครับพระอภิธรรมปิฎกก็คือส่วนที่ว่าด้วยการอธิบายหลักธรรมในรูปวิชาการไม่เกี่ยวด้วยบุคคลและเหตุการณ์แบ่งเป็น7คัมภีร์ด้วยกันนะครับ ก็คือธรรมสังคณีนะครับคัมภีร์ที่รวมข้อธรรมเป็นหมวดหมวดแล้วแยกอธิบายเป็นประเภทประเภทนะครับวิภังค์ก็คือคัมภีร์ที่แยกข้อธรรมในสังคณีนะฮะแสดงรายละเอียดเพื่อความเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับธาตุกถาก็คือคัมภีร์ที่จัด ข้อธรรมลงในขันธ์ในธาตุอายตนะว่ามีข้อใดเข้ากันได้หรือไม่อย่างไรใช่ไหมฮะบุคละบัญญัติก็คือคัมภีร์ บัญญัติเรียกบุคคลต่างๆตามคุณธรรมที่มีนะฮะกถาวัตถุก็คือคัมภีร์ที่อธิบายทัศนะที่ขัดแย้งกันโดยเน้นทัศนะของเถรวาทที่ถูกต้องนะครับยมกหรือยมกะนะครับก็คือคัมภีร์ที่ยกธรรมเป็นคู่ๆเช่นกุศลกับอกุศลและอธิบายโดยวิธีถามตอบนะครับส่วนปัฏฐานก็คือคัมภีร์ที่อธิบายปัจจัยหรือเงื่อนไขทางธรรมมี24ประการนะครับนี่คือเป็น เรื่องของพระอภิธรรมนะครับทุกวันนักเรียนจะได้ยินนะครับเขาก็นิยมเอาไปใช้ในการสวด งานศพเนาะอันนี้ก็จะได้ยินมีการสวดพระอภิธรรมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมล้วนๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกบทหนึ่งนะครับเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับซึ่งบทแรกที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือกัมมุนาวัตตีโลโกแปลว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำและมัก หมายรวมถึงผลแห่งการกระทำในภาษาไทยเราปัจจุบันเนี่ยคำว่ากรรมก็มักใช้ในความหมายว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีเช่นมีคำกล่าวว่ากรรมตามสนองเนี่ยหมายถึงว่าการได้รับผลร้ายนั่นเองจากการกระทำที่ไม่ดีนะครับนี่คือในความหมายของภาษาไทยเรานะครับแต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนว่าคนเราจะมีชีวิตเป็นไปอย่างไรนั้นน่ะขึ้นอยู่กับกรรมหรือการกระทำของตัวเองดังพุทธดำรัสที่ว่าควรพิจารณาโดยเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับผลแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ก็ดีดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นอันนี้คือตามความหมายของศาสนาเรานะครับ อีกบทหนึ่งนะครับกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง แปลว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตรงๆเลยนะครับ ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักคำสอนที่สำคัญยิ่งข้อหนึ่งเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับมีความหมายว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกรรมแปลว่าการกระทำและวิบากแปลว่าผล กรรมวิบากจึงแปลว่าผลแห่งกรรมแบ่งเป็น3ระดับก็คือระดับภายในจิตใจที่ ในระดับภายในจิตใจหรือคุณภาพของชีวิตนะครับระดับบุคลิกภาพและอุปนิสัยและก็สุดท้ายคือระดับภายนอกหรือผลทางสังคมนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเช่นท่านนักเรียนทำความดีใช่ไหมครับ ท่านนักเรียนไปทำความดีหรือเป็นการไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยในระดับจิตใจก็ทำให้เราสบายใจใช่ไหมครับในระดับบุคลิกภาพก็คือคนอื่นก็จะมองโอ้คนนี้เป็นคนดีเนาะมีน้ำใจนี่คือลักษณะบุคลิกภาพเป็นคนที่น่าคบส่วนในระดับภายนอกหรือทางสังคมก็จะได้รับการยกย่องเชิดชูจากคนอื่นนะครับนี่คือผลที่ กรรมนั้นให้นะครับในระดับระดับนะครับทีนี้ไปดูอีกบทหนึ่งนะครับสุโขปุญญสะอุจจโยก็คือการสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับบุญแปลว่าความดีความดีงามการทำบุญนั้นนะครับทำได้ด้วยการ10วิธีเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุหรือมี10ประการนะครับเราไปดูครับว่าการทำบุญนั้นเราทำด้วยวิธีใดบ้างนะครับ1ทำบุญด้วยการให้นะครับให้สิ่งของให้อะไรต่างๆนะครับ2ทำบุญด้วยการรักษาศีลนะครับ3ทำบุญด้วยการเจริญภาวนานะครับ4ทำบุญด้วยการอ่อนน้อมนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะครับ5ทำบุญด้วยการรับใช้ก็คือการรับใช้คอยช่วยเหลือครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือพ่อแม่นี่แหละเป็นการรับใช้ใช่ไหมครับ6ทำบุญด้วยการ เกลี่ยความดีให้ผู้อื่นก็คือเช่นอย่างเรื่องของเราทำบุญเสร็จแล้วก็มีการอุทิศมีการแผ่เมตตาใช่ไหมครับข้อ7คือทำบุญด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่นเดี๋ยวเรียกว่าอนุโมทนาใช่ไหมในเรียนอย่างคนอื่นทำความดีปุ๊บเราก็อนุโมทนาเขายินดีกับเขาอย่างเงี้ยเราก็ได้บุญด้วยใช่ไหมครับ8ทำบุญด้วยการฟังธรรมหาความรู้นะครับศึกษาหาความรู้หนังสือหนังหาไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะในเรื่องของธรรมะก็ได้หนังสือวิชาอื่นที่เป็นความรู้ก็เป็นบุญได้เหมือนกันใช่ไหมครับ9ทำบุญด้วยการสั่งสมธรรมให้ความรู้นะครับพอเรามีความรู้ปุ๊บเราสามารถแนะนำเพื่อนสอนเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้บุญเหมือนกัน10คือทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรงนะครับอันนี้คือบุญกิริยาวัตถุ10ข้อ ทีนี้ครับบทสุดท้ายคือปูชโกลภเตภูชังวันทโกปฏิวันทนังนะครับแปลว่าผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบนะครับการบูชาก็หมายถึงการแสดงความเคารพบุคคลหรือสิ่งที่นับถือรวมตลอดไปถึงการยกย่องเทิดทูนด้วยความนับถือและอาจจะขยายความไปถึงการยอมรับการให้เกียรติและการเห็นความสำคัญการให้เกียรติการยอมรับการนับถือนี้เราควรเดินสายกลางไม่แสดงอาการ พินพิเทาจนเกินควรไม่กล่าววาจายกย่องสรรเสริญเกินงามจนกลายเป็นการประจบสอพลอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบูชาเป็นการแสดงความรู้สึกออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมการบูชาด้วยวิธีต่างๆเป็นการแสดงออกซึ่งไมตรีจิตเป็นการเปิดโอกาสความรู้สึกที่ดีนำไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบ4หน่วยที่4เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้นักเรียนสรุปนะครับ ไปทำแบบฝึกนะครับแบบฝึกหน้า32 34แล้วก็39 40นะครับหน้า39 40นี่จะเป็นแบบฝึกท้ายบทมีอยู่ทั้งหมดอยู่10ข้อนะครับ นักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พุทธศาสนสุภาษิตซึ่งอยู่ในคลิปที่ครูเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนี่แหละนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอสมควรแล้วเนาะ ก็ฝากไว้นะครับก็ขอให้นักเรียนได้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราก็ถือว่าโอ้โหน่ากลัวนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ให้นักเรียนอยู่ในบ้านนะครับทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะครับ สวัสดีครับ